เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพิชิต ศรศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลขุนศรี ได้ให้เกียรติเป็นประธาน เปิดโครงการปลูกต้นไม้ลดโลกร้อน และกิจกรรมจิตอาสา โดยมีคณะผู้บริหาร ประธานสภา สมาชิกสภา ผู้ใหญ่บ้าน ปลัด รองปลัด หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง ในกิจกรรมมีการปลูกต้นลำพูบริเวณริมเขื่อนคลองโต๊ะนุ้ย เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว ลดปัญหาโลกร้อน กระตุ้นจิตสำนึกให้ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมได้เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากร และรักษาสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งทำความสะอาดถนนบริเวณริมเขื่อนคลองโต๊ะนุ้ย และมัสยิดอัลฮูดา มีกิจกรรมใส่บอล อี เอ็ม และน้ำหมักชีวภาพลงในคลอง เพื่อเป็นการเติมจุลินทรีย์ที่ดี เพื่อให้ไปช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ และยังเพิ่มออกซิเจนให้กับแหล่งน้ำ